ครับวันนี้ผมก็จะมาเล่าเรื่องของศาลหลักเมืองจังหวัดกระบี่ให้ท่านผู้ชม ได้รับทราบ ว่าความเป็นมาของศาลหลักเมือง ใครเป็นผู้ดำริ แล้วก็สร้างมาตั้งแต่เมื่อไหร่ ให้กับผู้ชมได้รับทราบครับ จากการที่เราย้ายเมืองปากาไส ปี 2415 มาอยู่ที่ตลาดเก่า มาเป็นจังหวัดกระบี่ แล้วก็ปีประจำเมืองปีนั้นก็คือ ปีวอกเพราะวันที่ตั้งเมืองนั้นก็คือวันที่ 5 พฤษภาคม 2415 ตรงกับปีนักษัตริย์ก็คือปีวอก วันเมืองนี้นั้นชื่อกระบี่นั้นมาแต่ต้น แล้วก็โยงไปถึงเมื่อพันกว่าปีที่แล้ว สมัยศรีธรรมาโศกราช เมืองนี้ชื่อเมืองบันไทยสมอ ตราประจำเมืองก็คือปีวอกนั่นเอง เพราะจากการย้ายเมืองมาจากปากาไสมาอยู่ที่ตลาดเก่า ที่ ตำบลกระบี่ใหญ่ณเวลานั้น ศูนย์ราชการอยู่ที่นั่นอยู่ที่โรงเรียนเมืองกระบี่ แล้วไปอยู่ที่นั่นได้ถึงปี 2444 ก็ย้ายเมืองจากตลาดเก่านั้นมาอยู่ที่ปัจจุบัน เนื่องจากว่า ยุคนั้นเนี่ยการคมนาคมนั้นอาศัยทางน้ำเป็นสำคัญ ถนนเพชรเกษมยังไม่มี นั้นจึงย้ายมาที่นี่มีท่าเรือการเดินทางนั้นสะดวกสบายกว่า จากการมาสร้างเมืองที่นี่ สิ่งหนึ่งที่เราได้รู้ได้เห็นนะครับว่าเมืองนั้นเป็นเมืองเล็กๆด้อยพัฒนาล้าหลัง เราล้าหลังที่สุดของภาคใต้ฝั่งอันดามัน เรามีคนที่อพยพมาที่นี่เป็นคน จีนนะครับ ที่ย้ายมาจากแผ่นดินใหญ่มาอยู่ที่นี่ หลายภาษาไม่ว่าจะเป็นฮกเกี้ยนไม่ว่าจะเป็นแต้จิ๋วไม่ว่าจะเป็นไหหลำนะครับมาอยู่ที่นี่ แล้วมีชนถิ่นเดิมนั้นอยู่ที่นี่เป็นคนไทยทั้งชาวพุทธชาวมุสลิมอยู่ที่นี่ แล้วก็มีอุลักละโวย จากการมาสร้างเมืองที่นี่ครับคุณพ่อ ก็มาจากประเทศจีนเช่นเดียวกัน ก็มาอยู่ที่นี่ แล้วมาเป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่2อยู่ที่ในตลาดนะครับ ที่จากการพัฒนามานั้นเนี่ย พ่อนั้นก็ทำเป็นตัวอย่างหลายเรื่อง ทั้งสร้างธนาคารทั้งในเรื่องของทำเตาถ่านในเรื่องของการค้าขายวัสดุก่อสร้างต่างนี้เป็นต้น จากการที่เราได้มีการค้าขายกันที่นี่ติดต่อต่างประเทศส่งถ่านไม้โกงกางไปขายทั้งปีนังทั้งสิงคโปร์แล้วก็นำเอาวัสดุก่อสร้างมานำน้ำมันมาขายที่นี่ อยู่มาวันหนึ่งเนี่ยครับก็มีสินแสมาทัก บอกคุณพ่อว่า เมืองนี้มันจะเจริญไม่ได้ เพราะว่าที่หลัง ด้านศาลากลางเนี่ยมันเปรียบเสมือนหลังของมังกร มังกรหลังผุ เพราะเมืองนี้เนี่ยต้องซ่อมหลังมังกร ให้ถมดินนั้นปรับขึ้นมาให้เสมอกับพื้นของสนามในอดีตนะครับที่มันมีอยู่แต่เดิม ก็ปรับพื้นถมขึ้นมาจนเสมอ แต่มีอีกเรื่องหนึ่งก็บอกว่าที่นี่ไม่มีศาลหลักเมือง เพราะฉะนั้นหลักเมืองก็คือเป็นหลักชัยของจังหวัด ยังขาดศาลหลักเมือง ในครั้งโบราณกาลนั้นคงมีศาลหลักเมืองแต่ว่าไม่รู้อยู่ที่ไหนหาไม่เจอต้องศาลหลักเมือง คุณพ่อศรีผ่องภูเก้าล้วน จึงดำริในการสร้างศาลหลักเมืองขึ้นมา โดยมีบริษัทกระบี่ทำไม้ในสมัยนั้น ก็มีคุณทวีศรีสุคนเป็นผู้จัดการ แล้วก็มีทางด้านของผู้ที่ได้รับสัมปทานทำไม้ทั้งหลายก็ได้ร่วมกันก็นำเอาเงินส่วนหนึ่งครับมาบริจาค แล้วก็มีทั้งคุณพ่อมีทั้งหลายหลายคนก็ร่วมกันบริจาคในการสร้างหลักเมืองกระบี่ที่นี่ วันการสร้างหลักเมืองนั้นเนี่ยไม่เพียงแต่ตัวอาคาร ซึ่งตัวอาคารนี้นั้นเนี่ยนะครับออกแบบโดย ดร.พิญโยสุวรรณคีรีศิลปินแห่งชาติราชบัณฑิตซึ่งถือว่าเป็นประกรรมที่สวยงามมากท่านออกแบบนะครับ แต่ว่าตัวเสาหลักเมืองนั้นเนี่ยเป็นความสำคัญของเมือง เพราะการหาไม้เนี่ยก็มีผู้รู้ต้องไปหาคุณพันธรักษ์ ที่ นครศรีธรรมราช ให้เป็นผู้ที่ได้ดูครับว่า เราจะเอาไม้มาจากไหนในปีนั้นเนี่ยมีขุนพันธรักษ์ราชเดช เป็นผู้รู้ ก็ได้ บอกได้แจ้งว่า ไม้สำคัญนั้นอยู่ที่ทิศตะวันออกของเมือง คือที่ตำบลลำทับ ก็ได้มีการส่งคนขึ้นไปแล้วขึ้นไปยอดภูเขาก็ไปเห็นต้นตะเคียนทอง ด้านล่าง ไม่มีใบไม้เป็นลานเขาเรียกว่าลานนกว่า นั่นคือเป็นต้นตะเคียนทองที่ได้นำมาเป็นเสาหลักเมืองตามที่ท่านได้เห็น ในเวลาเดียวกันนั้นเนี่ยนะครับ ก็ได้ส่งไม้เสาหลักเมืองนั้นเนี่ยไปดำเนินการที่กรุงเทพมหานคร แล้วก็ได้มีการสร้าง หัวเสาหลักเมือง แล้วก็เมื่อเสร็จแล้วก็นำไปให้พระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ทรงเจิม ที่พระราชวังไกลกังวล ระหว่างที่เราได้มีการ สร้างอาคารหลังนี้ครับดำเนินการไปเรื่อยๆในสมัยนั้นเนี่ยผู้ว่าประโยชน์ สุจินดานั้นเป็นผู้ว่าการจังหวัด แล้วก็การวางเสาศิลาฤกษ์ที่นี่คุณพ่อแล้วก็มีอาจารย์หลวงปู่ที่วัดยวนยาลา แล้วก็ทางด้านของปลัดกระทรวงมหาดไทย นายพิสาร ซึ่งก็ได้มาร่วมในวันนั้นก็ได้ดำเนินการนะครับ วางศิลาฤกษ์และดำเนินการสร้างจนกระทั่งแล้วเสร็จ ในปี 2534 ครับ ก็มีการอัญเชิญหัวเสาหลักเมืองครับมาจากพระราชวังไกลกังวล ตอนที่เข้ามาในเขตเมืองกระบี่นั้นเนี่ยนะครับก็มาตั้งขบวนอยู่ที่บริเวณ ปูดำครับ คนมากันเยอะมากนะครับมารับหัวเสาหลักเมือง แล้วก็จะมีทางด้านของ ทาง โรงพระจีนต่างๆครับ ก็ได้อัญเชิญนะฮะบรรดาเหล่าเซียนทั้งหลายเนี่ยมา แล้วก็ตั้งขบวนกันตั้งแต่บริเวณปูดำตรงนั้นขึ้นมาถึงหน้าศาลหลักเมืองที่นี่ผู้คนทั้งสองข้างเรียงรายกัน ประทัดในยุคนั้นนะครับ ดังลั่นสนั่นเมือง แล้วก็พระจีนนั้นเนี่ยนะแทนที่จะเดินนะครับ ปรากฏว่าท่านเลื้อยเหมือนงูครับ แล้วก็เชือดลิ้น เอาลิ้นนั้นเนี่ยไป นะเขียนตัวหนังสือ นะเป็นอักขระบนพื้นถนนลาดยาง และมาจนถึงศาลหลักเมืองเพราะในการวาง เสาหลักเมืองที่นี่ นอกจากที่บอกว่ามีการออกแบบแล้วเนี่ยก็ยังดูหลักฮวงจุ้ยด้วยนะครับ บนศาลากลางหลังเก่าเนี่ยถ้าเรามองไปแล้วครับ ทั้งเสานะ ธงชาติ ด้านตรงกลางก็จะมีลานสนามนะแล้วก็มาถึงเสาเมืองที่นี่ ถ้าท่านไปดูครับ ทิศทางนี้ตรงกันหมดเลย ระหว่างที่จั่วข้างบนของศาลากลางหลังเก่านั้นเนี่ยนะครับ กับเสาธงชาติ และตรงมาที่เสาเมืองนั้นเป็นแนวเดียวกันนะเป็นเส้นตรงแนวเดียวกัน และอีกด้านหนึ่งก็คือศาลากลางหลังใหม่ที่สร้างขึ้นมา ก็มีพระเสวตอริเดชพาหนนะครับ ที่อยู่ด้านหน้า ก็ตรงมายังเสาธงชาติอีกครั้งหนึ่งเพราะฉะนั้นตรงนี้ตัดกันเป็นกากบาท จากการได้วางหลักฮวงจุ้ย ซึ่งตัดกันเป็นรูปกากบาทนั้น ซึ่งตรงกันหมดทั้ง 4 ด้าน นี่คือความสำคัญ ที่ได้กำหนดไว้ว่า เมื่อมีเสาหลักเมืองมีสิ่งต่างๆที่เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของเมืองแล้ว เมืองนี้จะเจริญเติบโตก้าวหน้า เมืองนี้จะพัฒนาก้าวไกล และเมืองนี้นั้นจะไม่ล้าหลังอีกต่อไป นั่นก็คือตามที่เราได้เห็นแล้วครับว่าวันนี้นั้นเนี่ย เมืองกระบี่ของเรานั้นไม่ล้าหลังไม่เป็นรองใคร เรามีรายได้เป็นอันดับ 4 ของการท่องเที่ยวของประเทศ ไม่เพียงเท่านั้นครับ จากวันเวลาที่ผ่านมานั้นตั้งแต่ปี 2534 ศาลเมืองสร้างเสร็จ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนั้น ได้เสด็จมาเปิดศาลเมืองที่นี่ เมื่อวันอาทิตย์ที่ 27 กันยายน 2535 นั่นก็คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ประจำเมืองผู้คนก็มากราบไหว้บูชา หลังจากที่เปิดศาลเมืองมาแล้ว วันเวลาที่ผ่านมานั้นจนกระทั่งถึงปี 2546 ก็ปรากฏว่าในเรื่องราวต่างๆที่ผ่านมาทั้งหมดนั้นในกาลเวลาที่ผ่านมานั้น ศาลเมืองก็ทรุดโทรมไปตามสภาพไปตามกาลเวลา จนปี 2549 ครับ เราได้มีการดำริในเรื่องของการสร้าง องค์พ่อจตุคามรามเทพที่ประจำอยู่หน้า เทศบาลเมืองกระบี่ และณเวลานั้น ตัวพื้นที่ทั้งหมดตรงนี้ของศาลหลักเมืองนั้น จังหวัดกระบี่ก็ได้มอบหมายให้เทศบาลเมืองกระบี่นั้นเข้ามาดูแลเข้ามาพัฒนา จากสิ่งที่เราได้เห็นนะครับว่าการสร้างองค์พ่อจตุคามรามเทพนั้นเนี่ยมีการบวงสรวงพ่อจตุคามรามเทพที่นี่ เมื่อวันที่ 27 กันยายน 2550 พระอาทิตย์ทรงกรดเกิดแสงฉับพลันรังสี นั่นคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้รับรู้และก็อำนวยพรให้เรานั้นประสบความสำเร็จ เพราะฉะนั้นปี 2549 เราได้สร้างอาคารสำนักงาน ก็ได้สร้างองค์พ่อจตุคามรามเทพเพื่อเป็นส่วนหนึ่งที่รำลึกถึงพระองค์ท่านว่าได้ ตั้งกระบี่นั้นเป็นเมืองหนึ่งในสองนักษัตริย์ แล้วก็เมื่อเป็นเจ้าเมืองก็ยังกลับมาเป็นเทวดา ที่ดูแลปกปักรักษาภาคใต้ของเรา วันนั้นก็คือในส่วนของที่เราสร้างองค์พ่อจตุคามรามเทพ โดยการสร้างและก็หารายได้ณวันนั้นเนี่ยครับเราได้มัน7,500,000 วันที่เราบวงสรวง ที่บริเวณศาลหลักเมืองที่นี่ในวันที่ 27 พฤษภาคม 2550 นั้น ระหว่างที่ทำพิธีนั้นเนี่ยนะครับ พราหมณ์อ่านโองการ พระบรมราชรูศิวาจารย์นั้นเป็นพราหมณ์หลวงก็มาอ่านโองการ ปรากฏฟ้าเกิดแสงฉับพลันรังสีผู้คนแตกตื่นครับ หลังจากนั้น เจ้าคุณธงชัย ก็ได้ทำพิธี แล้วก็ได้มีการสวด ธรรมจักรกัปปวัตนสูตร เกิดสิ่งมหัศจรรย์ขึ้นครับเหนือศาลหลักเมือง เกิดพระอาทิตย์ทรงกรดครับใหญ่โตมโหฬารกล้องมือถือกล้องเนี่ยถ่ายไม่ได้ครับเพราะกว้างมากทั้งสองวง แล้วยามกลางคืนครับ พระอาจารย์ก็ทรงกรดอีกนั่นก็คือปรากฏการณ์ในวันนั้น เกิดสิ่งมหัศจรรย์ตรงนี้แล้วเนี่ยนะครับ จากเงินที่เราได้อยู่7,500,000เนี่ยเราต้องอีก7,500,000ในการบูรณะศาลหลักเมือง เมื่อเกิดสิ่งมหัศจรรย์ตรงนั้นแหละครับผู้คนเกิดศรัทธาณวันที่ เราได้ทำองค์พ่อจตุคามรามเทพรุ่นสองคาบสมุทรนั้น ก็มีกลุ่มพัฒนากระบี่ ได้ร่วมกันนะครับทำเพราะว่าการใช้งบประมาณของเทศบาลนั้นเนี่ยมาสร้างวัตถุมงคลสร้างองค์พ่อมาบูรณะศาลหลักเมืองนั้นเนี่ยเทศบาลเมืองกระบี่ไม่มีเงินครับ ต้องอาศัยเรื่องของบุญเลยครับที่เราทำขึ้นมาจะได้ประสบความสำเร็จเมื่อได้เงินมาแล้วครับ ทางด้านของดร.ภิญโญสุวรรณคีรี ที่เป็นแห่งชาติราชบัณฑิตนั้นก็ได้ส่งทีมงานมาดำเนินการบูรณะครับ ปรับปรุงพื้นลานรอบๆยกระดับขึ้นมาแล้วก็ตัวทางขึ้นมาก็ปรับเป็นหินอ่อนข้างบนก็เป็นหินอ่อนปูหินอ่อน แล้วก็ทั้งข้างบนหลังคาปรับใหม่ครับ แล้วข้างในนี้ก็ทำสีใหม่แต่งใหม่ลวดลายนะครับแต่งใหม่แล้วก็ปิดทองคำเปลวครับทั้งหลังเลยนะครับ ใช้เงินไปทั้งหมด7,500,000นั่นคือความสำเร็จที่เกิดขึ้นจาก ศรัทธาของผู้คนที่ร่วมกัน ไม่เพียงเท่านั้นครับ เราได้เห็นว่าหลังจากที่ได้มีการบูรณะศาลหลักเมืองที่แล้ว มีผู้คนมากราบไหว้บูชาแล้วเราก็ได้มีการบวงสรวงเป็นประจำทุกปีในวันลอยกระทง นี่คือความศักดิ์สิทธิ์นี่คือศรัทธานี่คือหลักชัยของเมือง พระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 10 ที่เสด็จพระดำเนินมาเปิดศาลากลาง 9/10 นั้น ในวันที่ 9 ธันวาคม 2559 พระองค์ท่านก็เสด็จมาที่ศาลเมืองที่นี่เช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้น ศรัทธาพี่น้องประชาชนผู้คนทั่วไปนั้น จึงได้มากราบไหว้บูชา เป็นกำลังใจในการที่ประกอบอาชีพ เป็นทั้งในเรื่องของการมาขอให้ ศาลเมืองกระบี่ ได้ อำนวยอวยพรให้ประสบความสำเร็จ ผู้คนเป็นโรคภัยไข้เจ็บคนที่ ขออะไรต่างๆนั้นประสบความสำเร็จก็จะมา เคารพบวงสรวงและก็บูชาอยู่ตลอดเวลา มันวันนี้ศาลเมืองกระบี่นั้นก็ผ่านมาตั้งแต่ปี 2550 ครับ ถึงวันนี้แล้วเนี่ย 14 ปี สภาพก็เริ่มทรุดโทรมครับ หลังคาก็รั่ว อะไรต่างๆครับ สีต่างๆก็ ชำรุดไปนะครับ เสียหายไปตามสภาพ มันจำเป็นต้องบูรณะขึ้นมาใหม่อีกครั้งหนึ่ง ก็ขอให้ทุกคนนั้นได้ช่วยกันนะครับ ว่าทำอย่างไรที่จะได้ ให้ศาลเมืองนั้นกลับมามีสภาพสวยเป็นสง่าราศีกับเมืองกระบี่เหมือนเดิมนะครับ อีกครั้งหนึ่งครับ ขอบพระคุณครับ